จัดมาให้แล้วครับสำหรับรถเข้าใหม่ MG สี่ ประตูตัวยกสูงนะครับคันนี้เลยนะครับ MG Extender นะครับตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ Grand X นะครับตัวระบบ iSmart นะครับบอกเลยว่าคันนี้รถสภาพมือเดียวป้ายแดงกริบๆมาเลยครับผมมาดูกันหน่อยครับคันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะรถคันนี้นะผมเอาไปราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มีเครดิตผ่อนงวดอยู่ ห้าพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะครับได้ตัวยกสูงไปเลยนะคันนี้จะเป็นสีเทาเดิมนะครับด้านหน้าสวยมากนะครับผมนี่หน้าสวยๆแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับครบเซตเลยนี่กระจังหน้าสีโครเมียมนะครับนี่สวยๆนะด้านข้างนะครับผมนี่ล้อเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานยางสวยๆแบบนี้เลยนะนี่นะครับสภาพซื้อเข้าเลยนะครับเนี่ยกำลังซื้อเข้ามาเลยคันนี้ได้ระบบเกียร์ออโต้ด้วยนะครับภายในนะเครื่องเสียงเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนเล่น Apple CarPlay ได้พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันสองฝั่งเลยนะแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังทั้งคู่หน้าและด้านหลังเลยนะครับระบบปุ่มสตาร์ทเป็น push start เรียบร้อยนะครับคันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันสวยแน่นอนมีกล้องหลังมาหนึ่งตัวนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับนี่มีกล้องหลังมาหนึ่งตัวแล้วก็นะครับไฟท้ายสวยๆมีครอบไฟท้ายแบบนี้เลยแล้วก็มาด้วยกันชนท้ายครบเซตมีเซ็นเซอร์ท้ายสองจุดนะครับผมอ่ะคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ Grand X สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดอยู่ ห้าพันห้าร้อย บาทสนใจโทรหาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับ